ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ค่ะเนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้พระวิสิทธิ์อายุ 45 ปีเข้ามาละในโรงแรมนะคะโรงแรมนี้อยู่ที่สุโขทัยค่ะและขึ้นบันไดนี่ขึ้นไปที่ห้องพักนะคะ กล้องมุมนั้นมามุมนี้ลับ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ จะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง กางร่มแล้วก็เดินตามเข้าไปในโรงแรมค่ะ นี่ลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยที่ถือข้าวของพลุงพลังเนี่ย แล้วก็เลยมีการเชื่อมโยงว่านี่มันเป็นการนัดแนะให้สีกาไปหาที่โรงแรมม่านรูดนี่ เมื่อวานเนี้ยค่ะพระวิสิทธิ์นะคะเป็นพระในรูปที่ปรากฏอยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดก็เลยมาพร้อมทนายความค่ะเอาเอกสารหลักฐานคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชม ถูกเข้าใจผิดนะพระคุณเจ้าว่าอย่างนี้ บอกโอ้ยไปกันใหญ่แล้วแล้วก็ไปพูดถึงในโซเชียลมีเดียเยอะแยะไปหมดเลยอาตมาเสื่อมเสียก็เลยมากับทนายความแล้วก็มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกนั่นแหละเอาผิดกับคนที่ไม่หวังดีเอาภาพนี้มาให้ดูกันอย่างเงี้ยนะคะมันก็ว่อนเน็ตไปหมดอ่ะ พระวิสิทธิ์บอกอย่างนี้นะคะบอกเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อ10 สิงหาคมปีที่แล้ว 2565 ในคลิปนั้นน่ะอาตมาเดินเข้าโรงแรมจริงๆแต่เป็นการเข้าพักตอนที่รับกิจนิมนต์ไอ้วันนั้นก็ไปเป็นวิทยากรในจังหวัดสุโขทัยในคลิปก็จะเห็นว่ามีสีกาเดินกลางร่มเข้าไปในโรงแรมด้วย หลังจากที่อาตมาเดินเข้าไปภายในห้องพักทีนี้ก็ไปเป็นตุเป็นตะเชื่อมโยงกันบอกโอ้ยอาตมาไปนัดแนะสีกาให้ไปหาที่ม่านรูดอย่างเงี้ยทำให้ตัวอาตมาและพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียเป็นอย่างมากวันนี้ไม่ยอมแล้วค่ะพระคุณเจ้าเดินทางมาเลยนะคะมาหาตำรวจเลย รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ช้างเผือกว่ายังไงบ้างบอกตอนนี้รับเรื่องรับหลักฐานไว้แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบ แล้วก็จะดูว่าสามารถที่จะดำเนินคดีกับใครได้บ้างข้อหาอะไรบ้างทุกอย่างตำรวจบอกก็ว่าไปตามพยานหลักฐานนั่นแหละค่ะในมุมของทนายความของพระวิสิทธิ์นะคะก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวด้วยบอกไอ้เรื่องที่ถูกเอามาเผยแพร่เนี่ยมันไม่เป็นความจริงภาพน่ะที่เราเห็นนะในกล้องวงจรปิดอ่ะ เนี่ย จริงๆแล้วพระวิสุทธิ์เขามีหลักฐานทุกอย่างนะทั้งเอกสารขอความอนุเคราะห์ไอ้วันนั้นที่เชิญไปเป็นวิทยากรน่ะแล้วคนไม่หวังดีเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนกับสื่อแล้วไปเผยแพร่ในกลุ่มไลน์ใน Facebook อ่ะเนี่ยพระเขาก็เลยแจ้งความเอาไว้นะคะคือจริงๆอ่ะเคยแจ้งความไว้ตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนที่สภ.ภูพิงอยู่ที่ จังหวัดสุโขทัยแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยไม่ไหวแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันยังเกิดขึ้นอีกก็เลยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะแจ้งความกับใครได้บ้างนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนที่เอาภาพนี้ไปเผยแพร่และเป็นคนที่ใช้ TikTok ด้วยนะตอนนี้ก็โด่งดังในโลกออนไลน์ใน TikTok เขาก็กำลังจะไล่เช็คบัญชีดูค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง